สวัสดีครับ อยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันครับ พามาดู รถไถล้อสูงครับ ของเสี่ยโต้สแกงามนะครับ รับจ้างด้วยนะครับ โซนพิมายครับ คูโบต้า L4018 ครับ ล้อ 130 180 ครับ กับ ชุดผาน ทำรุ่นมันนะครับ ทำรุ่นอ้อยก็ได้ครับ ผานนี่กระทู้สูงเกือบ1 เมตรครับ เกือบเท่ากับล้อนะครับ ใครสนใจสั่งผานได้นะครับ มีทั้งหมด 4 กระทู้ครับ ข้างละ 2 กระทู้ละ 2 ใบ ไถเบิกออกก็ได้นะครับ ไถ เข้า ไถกบก็ได้นะครับ เลื่อนผานเอานะครับ ใส่ปุ๋ยไปพร้อมครับ อันนี้มันเป็นลักษณะ ไถเบิกออกครับ เวลาวิ่งก็ วิ่งทีละ 2 ร่องครับได้ทีละ2 ร่องครับ